ธนพัฒน์ ทีฆธนานนท์ บิ๊ก
อัมพกา ปัณฑุรอัมพร บิ๋ม
มาแตร์เดอีวิทยาลัย บ้านหลังที่สองที่ใช้ชีวิตอยู่มา 13 ปีเต็ม ที่ที่หล่อหลอมความเป็นกุลสตรี โดยคุณครูที่เคารพรักของพวกเรา เพื่อนแท้เพื่อน MD76 ขอบคุณมิตรภาพที่น่ารักที่มีให้กันมาตลอด เราจะค่อยๆแก่ด้วยกันตลอดไปนะ
วชิราวุธวิทยาลัย โรงเรียนกินนอนชายล้วนที่สอนทักษะการใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกัน ผู้กำกับคณะ คุณครู รุ่นพี่ รุ่นน้อง และที่สำคัญที่สุด เพื่อนเพื่อน OV79 ที่ทำให้รู้จักคำว่า เพื่อน ความท้าทายเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุ 13 ปี ไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ ภาษาที่พูดไม่ได้เลย การปรับตัวและการเรียนรู้เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ขอบคุณเพื่อนที่คอยดูแลกันในช่วงรอยต่อของชีวิต
วัยมหาวิทยาลัย คอมอาร์ตเอแบค ทำให้รู้ว่าการทำงานไม่ทันนั้นทำให้เกิดความสามัคคีขนาดไหน ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่เมตตา เพื่อนๆ VA 15 ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากมาย วัยนี้ถือเป็นช่วงชีวิตที่สนุก และเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะมากๆอีกช่วงหนึ่ง
สถาปัตย์เอแบค ตึกตรงข้ามคอมอาร์ต แต่เรายังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่คณะที่ถ่ายทอดวิธีคิดและมุมมองที่ดีๆ ขอบคุณเพื่อนสถาปัตย์รุ่น 10 ตลอด 5 ปีที่อยู่ด้วยกันมา
ช่วงเรียน บิ๋มมีโอกาสได้ไปดูงาน thesis คณะสถาปัตย์ ทำให้ประทับใจงานอยู่ชิ้นหนึ่ง 2 ปีถัดมาช่วงคุยกับบิ๊ก บิ๋มวาดรูปงานชิ้นนี้ให้บิ๊กดู สรุปว่างานที่บิ๋มชอบเป็นงาน thesis ของบิ๊กค่ะ พี่ๆทุกคนที่วานิลา พี่ๆทุกคนที่ไวท์ไลน์ ขอบคุณที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับบิ๋ม และทำให้รู้ว่าสังคมทำงานน่าอยู่แค่ไหนนะคะ UAL Central Saint Martin ปริญญาโทด้านครีเอทีฟที่เปิดโลกและสร้างความบ้าบิ่นให้กับชีวิต เพิ่งจะรู้ว่าความชอบเหมือนๆกันทำให้สื่อสารกันได้ดีและเข้าใจกันมากที่สุด
ช่วงที่อยู่ที่อังกฤษ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่สิ เราไปเรียน Product Design นี่
ขอบคุณไอซ์ที่ทำให้ก่อยและซิ่วที่เกิดวันเดียวกันได้รู้จักกัน ขอบคุณทั้งสองคนที่จัดงานวันเกิดพร้อมกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เจอกัน 29 ธันวาคม 2554 งานวันเกิดก่อยและซิ่ว 76A Old Brompton Road ประเทศอังกฤษ
ขอบคุณความไม่รู้ที่ทำให้เราได้ถามและคุยกันมากขึ้น เพลงและศิลปะที่เราสนใจร่วมกัน และความหิวที่ทำให้เราได้ตัดสินใจออกมาเจอกันบ่อยขึ้น Management in Entrepreneurship Program ปริญญาโทใบที่ 2 ของเรา ทำให้เรามีโอกาสได้ไปขอแต่งงานกันที่ ICA Boston สหรัฐอเมริกา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รอต้อนรับกลับที่พักอย่างอบอุ่น และขอบคุณเอิญ
สวัสดีค่ะ
ที่โทรศัพท์เข้ามาขัดจังหวะตอนน้ำตาบิ๋มกำลังจะไหล
ปิ๊น น้องสาวคนเดียวสุดที่รักของพี่บิ๋ม ตั้งแต่โตมาเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ได้เรียนรู้ ได้เล่น ได้ทะเลาะ และได้ปรึกษากันมาตลอด ขอบคุณที่เป็นน้องที่น่ารักตลอดมานะ
น้ำผึ้ง น้องสาวคนเดียวในบ้าน น้องที่เป็นที่รัก และน่ารักสำหรับทุกคนในครอบครัวเสมอมา เบียร์ และบอม น้องชายสุดแสบที่มัวแต่จะวิ่งไล่ตีกันในวัยเด็ก และมากอดคอขอโทษกัน สุดท้ายเราก็รักและสามัคคีกันตลอดมาและตลอดไป
ป๊ากับม้าผู้ให้กำเนิดและสั่งสอนบิ๋มตั้งแต่เด็กจนโต วันที่ลูกสาวต้องออกไปใช้ชีวิตใหม่ ท่านก็ยังฝากคำสอนให้บิ๋มได้เอาไว้ประจำใจว่า คู่ชีวิตคือการที่คนสองคนอยากและพร้อมที่จะอยู่ร่วมกัน แต่คู่ที่ดีกว่านั้นคือ คู่ชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นคู่ชีวิตที่ไม่มีได้ไม่มีเสีย มีแต่การแบ่งปันและร่วมทุกข์ร่วมสุข และสุดท้ายคือคู่ที่ป๊าม้าอยากให้บิ๋มและบิ๊กยึดถือ การเป็นคู่ชีวิตที่ยั่งยืน ไม่มีการแบ่งปัน ไม่ร่วมทุกข์ ไม่ร่วมสุข มีแต่เสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่ง ยิ่งเสียสละยิ่งเพิ่มพูนความผูกพัน จนยากที่จะสลาย และทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนที่สุด
ป๊าและแม่ ผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังความสำเร็จของทุกคนในครอบครัว ทุกครั้งที่แม่ไปส่งเข้าโรงเรียนประจำ แม่บอกกับเรา3คนว่า ต้องเข้มแข็งนะลูก ดูแลตัวเองด้วยนะ แม่รักลูกนะ ผมอดที่จะน้ำตาไหลจากความรู้สึกที่แม่มอบให้ไม่ได้เลยจริงๆ ขอขอบพระคุณป๊ามากครับ สำหรับคำสอนที่ออกมาจากการกระทำ และสัมผัสได้อยู่ตลอดเวลา ป๊าพูดอยู่เสมอว่าการพัฒนาไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน ก็ทำได้เสมอ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมป๊าพยายามทดลองทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองตลอดเวลา และผมเชื่อว่าลูกๆทุกคนได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด ขอกราบขอบพระคุณครับ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอกราบขอบพระคุณ อากง อาม่า อาวกง อาวม่า และญาติๆของเราทั้งสองฝ่าย ในความกรุณาที่มีให้กับเราเสมอมาและตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณครับ หลังจากวันนี้ บิ๋มกับบิ๊กจะมีป๊า แม่ และน้องๆเพิ่มขึ้น รวมกันเป็นครอบครัวที่ใหญ่และอบอุ่นขึ้น นับจากวันนี้ไปคำว่าเราของบิ๋มและบิ๊กจะมีความหมายมากกว่าเดิม และเราจะเติบโตไปด้วยกัน
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณครับ